สวัสดีครับ ก็วันนี้เราจะพามาดูล้อเดียวในโรงเรียนพ่อมดนะครับ ว่ามีทั้งหมดกี่คัน มีรุ่นไหนบ้าง แล้วแต่ละรุ่นมีข้อมูลยังไงบ้างนะครับ ก็รับชมเลยนะครับ คันแรกนะครับ Emotion V11 สำหรับเจ้า Emotion V11 ตัวนี้สามารถทำความเร็วได้ถึง 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง โช้คลมสามารถเดินทางได้ในพื้นที่ที่ ขรุขระ ระยะทางต่อ 1 ชาร์จได้ประมาณ 150 กิโลเมตร ไฟหน้าและไฟท้ายมีความสว่างอย่างมากในเวลากลางคืน สำหรับรุ่นนี้มีขาตั้งสำหรับพับเก็บได้ แผ่นล็อกเท้าสำหรับเวลาที่ต้องการเพิ่มความเร็ว แป้นเหยียบเปลี่ยนเป็นแบบรังผึ้งเพื่อการเกาะติดที่ดีกว่าเดิม ล้อยางขนาด 18x3 นิ้ว กำลังมอเตอร์อยู่ที่ 2,000 วัตต์ แบตเตอรี่ 1,500 วัตต์ น้ำหนัก 27 กิโล รุ่นนี้มีเบาะให้นั่งนะครับ เวลาเดินทางไกลๆ หน้าจอเป็นแบบ LED บอกจำนวนแบตเตอรี่ที่เหลือ สำหรับราคาตัวนี้อยู่ที่ 77,990 บาท Emotion V11 ตัวนี้ เป็นเครื่องประจำกายของครูแบงค์ครับ คันที่ 2 King Song KS 14M รุ่นนี้ top speed อยู่ที่ 20 กิโลเมตร ระยะทางต่อชาร์จ 20 กิโลเมตร น้ำหนัก 12 กิโลกรัม ขนาดยาง 14 นิ้ว กำลังมอเตอร์ 800 วัตต์ ตัวเครื่องมีไฟแสดงปริมาณคงเหลือของแบตเตอรี่ Kingsong KS14M เป็นเครื่องขนาดเล็กพกพาง่าย ราคาเครื่องอยู่ที่ 16,990 บาท สำหรับเจ้าของเครื่องนี้คือคุณนนท์ Gotway MCM 5 Top Speed อยู่ที่ 35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขนาดยาง 14 นิ้ว กำลังมอเตอร์ 1,500 วัตต์ น้ำหนัก 15 กิโลกรัม MCM 5 เครื่องนี้ราคา 17,000 บาท สำหรับเจ้าของเครื่องนี้คือครูนิรันดร์ เครื่องที่ 4 Gotway RS ตัวนี้มาพร้อมกับการตกแต่งระบบไฟที่สวยงาม ไฟหน้า 2 ดวงเพิ่มความสว่างขึ้นเป็น 2 เท่า ไฟท้ายเห็นชัดเจนในเวลากลางคืน Gotway RS มี top speed อยู่ที่ 79 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางสูงสุดต่อ 1 ชาร์จ 150 กิโลเมตร ตัวนี้ถึงจะไม่สูงแต่ก็มีเบาะให้นั่งได้เช่นกัน ขนาดล้อ 19 คูณ 3 นิ้ว ความพิเศษของ Gotway RS อีกอย่างหนึ่งก็คือ มีลำโพงในตัวสามารถเชื่อมต่อบลูทูธเปิดในขณะที่วิ่งได้
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town.
Gotway RS ราคาอยู่ที่ 62,000 บาท คันที่ 5 King Song S18 Top Speed อยู่ที่ 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางต่อ 1 ชาร์จ 120 กิโลเมตร ขนาดยาง 18 คูณ 3 นิ้ว แบตเตอรี่ 1,110 วัตต์ 84 โวลต์ กำลังมอเตอร์ 2,000 วัตต์ น้ำหนัก 25 กิโลกรัม โช้คลมระบบกันสะเทือน King Song S18 เรียกได้ว่าเป็นเทพแห่งทางออฟโรดอีกคันหนึ่ง ด้วยโช้คขนาดใหญ่จึงทำให้เดินทางในถนนสายที่มีทางขรุขระได้เป็นอย่างดี ราคาเครื่องอยู่ที่ 67,000 บาท สำหรับเจ้าของเครื่องนี้คือ ครูติง เทพแห่งล้อเดียว King Song KS 16 XS น้ำหนักอยู่ที่ 22 กิโลกรัม Top Speed 50 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ระยะทางต่อชาร์จ 75 กิโล ช่องเสียบสาย USB 2 ช่อง ไว้สำหรับชาร์จโทรศัพท์หรืออุปกรณ์อื่นๆ ขนาดยาง 16 คูณ 3 นิ้ว 16XS เป็นอีกรุ่นหนึ่งที่มีลำโพงเชื่อมต่อบลูทูธได้ในตัว กำลังมอเตอร์อยู่ที่ 2,000 วัตต์ สำหรับเจ้าของเครื่องนี้คือ ครูมงกุฎ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับการแนะนำขุนพลไรเดอร์ล้อเดียวทั้งหมดของโรงเรียนพ่อมด ราคาบางเครื่องอาจจะสูงไปสักหน่อย แต่ถ้าหากเราเลือกใช้ให้ถูกที่ ประโยชน์ที่ได้รับอาจจะมากกว่าเงินที่เสียไปก็ได้ สำหรับท่านที่มีข้อสงสัย ต้องการปรึกษาเพิ่มเติม หรือมีคำแนะนำ สามารถพิมพ์ทิ้งไว้ที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้ก่อน สวัสดีครับ
ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ